10 วิธีเรียนเก่ง ข้อ 1 แบ่งเวลาให้เป็น เคล็ดลับข้อแรก แม้ว่าเราจะชอบเล่นเกม อ่านการ์ตูน ดูหนัง เราก็ควรแบ่งเวลาให้เป็น เรียนเป็นเรียน เล่นเป็นเล่น ขอแค่เจียดเวลาจากการเล่นเกมวันละ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง มาหาความรู้เพิ่มเติมนอกเหนือจากตำราเรียน ข้อ 2 ทบทวนล่วงหน้าและหลังเรียน เคล็ดลับง่ายๆ อ่านล่วงหน้าก่อนเข้าห้องเรียนสัก 10-15 นาที อ่านผ่านๆ แค่หัวข้อว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรบ้าง พอหลังเลิกเรียนก็อ่านทบทวนว่าวันนี้เราเรียนอะไรไปบ้าง ข้อ 3 ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เราไม่ควรจะผัดวันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอ่าน พอวันต่อมาเราก็พูดเหมือนเดิมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอ่าน แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เริ่มอ่านหนังสือสักทีล่ะ ข้อ 4 ทำโจทย์ แบบฝึกหัด การบ้าน เวลาเราเข้าห้องสอบ เราจะได้ชินกับข้อสอบ เผื่อว่าจะมีข้อไหนที่ผ่านตาเรามาบ้างแล้ว แค่นี้คะแนนสอบของเราก็สูงลิ่วแล้ว ข้อ 5 ไม่อ่านหนังสืออัดก่อนสอบ เราควรอ่านทบทวนตำราเรียนทุกๆวัน วันละนิดวันละหน่อย เพราะว่าสมองของเราสามารถจดจำเรื่องราวต่างๆได้ดี โดยค่อยๆจำสะสมไปเรื่อยๆ หากว่าเราพยายามจดจำในเวลาสั้นๆ เนื้อหาเยอะๆ มันก็จะไม่เข้าหัวนะ วิธีที่ 6 ทำ Mind Map มันจะง่ายกว่าเยอะมาก ถ้าหากเรามองความสัมพันธ์ของเนื้อหาทั้งหมดโดยรวม ว่าเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง มีหัวข้ออะไร และแต่ละหัวข้อเกี่ยวข้องกันอย่างไร การทำ Mind Map เนี่ยช่วยได้มากๆเลยนะ วิธีที่ 7 ทำสรุป และ short note ด้วยตนเอง การทำ short note เสมือนเป็นการทบทวนและสรุปเนื้อหาด้วยตัวเอง ยิ่งเขียนสรุปด้วยปากกาหลากสี วาดรูปน่ารักน่ารักลงไป บางครั้งในห้องสอบ เราก็จำได้ด้วยนะ ว่าตรงนี้เราสรุปด้วยปากกาสีอะไร และวาดรูปอะไรลงไปบ้าง วิธีที่ 8 ติวกับเพื่อน ผลัดกันถามตอบ การจับกลุ่มกับเพื่อน ผลัดกันถามตอบ จะทำให้เราได้ในส่วนที่เรามองข้ามไป การจับกลุ่มถามตอบก่อนเข้าห้องสอบไม่กี่ชั่วโมง ทำให้เราจำอะไรดีๆ ได้มากกว่าที่คิดอีกนะ วิธีที่ 9 มั่นใจในตนเอง อย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่ง เรียนยังไงก็ไม่ได้ ห้ามคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ท้อได้ แต่ห้ามยอมแพ้เด็ดขาด วิธีที่ 10 ดูแลตัวเอง นอนให้พอ กินให้พอ ที่สุดของเคล็ดลับข้อสุดท้ายก็คือการกินอิ่มนอนหลับ ทำให้สมองปลอดโปร่ง ช่วยให้จำอะไรได้ง่ายและรวดเร็ว ลองนำ 10 วิธีนี้ไปใช้นะ รับรองได้ผลแน่นอน